สวัสดีครับวันนี้อยู่กับสิงหาสิทธินนท์นะครับอยู่ในจังหวัดพัทลุง เรามาตามหามโนรา อ่าที่ต้องบอกเลยว่าเป็นคนท่านเขาเดินไปไหนสักที มาตามหามโนราที่มีชื่อเสียงมากๆในพัทลุงนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาเป็นแล้วเขา <laughs> แป๊บเดียว มันไปไหน
เอามาซื้อของ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
วันนี้มาทำอะไรนี่
วันนี้นะคะมามาขึ้นพลาว วันนี้เราอยู่กันที่เมคโครจังหวัดพัทลุง
ครับวันนี้สิงานมาบ้านแหละตึงกาผีดูเราเดี๋ยวทำกับข้าวให้กินทำอะไรมั่งเมนู
ไล่เมนูเราต้องไปแลกกันเองแต่ว่ามีอะไรบ้างแหละที่สำคัญนะคะ
ปันพลือครับ
ห้านเท้า
ห้านเท้าไหนแบบคุยไปท่ามไปได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะไม่ใช่บายนี่
เลยเสือได้ขอน
ซื้อโตก่อนนะเบรก
อาโตอยู่อยู่ฝั่งไหนโต โตอยู่ฝั่งนู้น
ฟังน้อยฟังนี่ไม้ ฟังไหนคะ
นี่คนเมืองลุงจริงไหมนี่
เฮ้ยค่ะไม่ใช่ว่าวุ้นส่วนแมคโครค่ะ
ทีนี้ผมถามจริงๆมาดู
อ่านต่าง ใช่
เล็กตอนเกิดนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเรียกกูหับหรือนะ
ปลาดูด
กูปีแม่มึงเลย
<laughs> แล้ว เนี่ย เด็กตอนเกิดนั้น
ใช่
เกิดเป็นตัวว่าเป็นใครอ่ะ
เป็นใครแม่ควักมันสิมาไอ้ป่ามาให้มึงเรา เป็นคนเป็นเกิดเป็นตัว
โอเคโอเค
นี่น่าจะไม่จ่ายติดไม่น่าจะไม่จ่ายโตแหละและตรงนี้
เป็นอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นอาหารกูแล้ว
นี่ปลาดูดใส่ซอยสองเส้นนะนี่
เส้นเดียว
เหลืออีกเส้นหนึ่งอ่ะ
ไอ้นวลไม่ใช่ขี้ไข่ไม้คือเนี่ยที่
<laughs>
ขี้ไข่ไม้เราป่าน่าเกลียดจังมาโคดามิตายโอ้ นี่ซอยนี่นี่นะ ซื้อไว้บาทหนึ่งนี่เดี๋ยวไปบอกช่างว่าเนี่ยพี่ฉันไปบอกว่า ตีปลือกระไดถามเส้นสามบาท ตัวนี้กูซื้อบาทหนึ่งนี่พี่ออกจากร้านนี้ลืมบุ๊บแล้ว <laughs> ล่มปัดบุ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอาที่ห้าช่วยมั่งตาตายเร็ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออนับหนึ่งสองเออครบเลย เร็วน้อยไอ้นู่อ่ะโตอ่ะแล้วทั้งอย่างไหนครับอีเธอ
อืม
อย่าอูนะเร็วๆมาเลย
ไป
อู้สิ่งห้าตัวก็ด่าไม้เรามึงขึ้นแบบนั้น
ขอบคุณพี่เบิร์ดนะครับวันนี้มารุ่นเป็นอย่ารุ่นในที่ง่าพลัดนะ
เหยียดเหม็นเลยนะว่าเขาแอกที่เดี๋ยวใจมือนี้โตเล็กในเธอเหรอในโตใหญ่มันเร็วเหรอ
มันไม่ยังเลยอะโต อยากได้ไหมบานที่ง่ามีอยู่โตนึง
ตัวอะไร
โตมู
ไม่เอาหนังไม่จูกู
จริงๆที่ง่ากับพี่ดูนะครับสนิทกันมากนะครับสนิทกัน ตั้งนานแล้ว
เหรอ
พี่ดูพี่ดู เขาถือว่าเป็นคนสนับสนุนนะเอาจริงๆสนับสนุนน้องๆ
นี่ซาร่า ซาร่า
ตลอดสาระเลย
ตอนนี้ซาร่า
สาระนี่ข้าวชงสาระเลยนี่เดี๋ยวผมขึ้นเลยสาระของสิงหา
อ๋อ ซาร่า
สาระ
หนังไม่มีซาร่านะ
คือแบบคือแบบอุดหนุนน้องแบบใจดีตลอดนะครับแล้วก็เป็นคนใจใหญ่ คือเป็นคนโพ่งพางนะมีมีนิสัยโพ่งพางแล้วก็ใจใหญ่ตลอดนะครับมาบ้านก็แบบอีกินได้ได้กิน
อ่า ใช่
อ่าวันนี้เราไม่
มามัน พี่เป็นคนแบบนี้อ่ะ
เออเป็นคนแบบนี้
เพื่อว่าเออพอมาคือคนมาบ้านแล้วเมื่อเราไปบ้านเขาอ่ะ
อืม
หน้ามันต้องได้กิน
นี่นี่รำโนรามากี่ปีแล้วเอาตั้งแต่วันเริ่มต้น
รำตั้งอายุ
จนมาเป็นดักดูดนครศรี
รำเข้าวงการมาเลยอายุสิบห้าปีเธอ
สิบห้าปีเลยนี่เท่าไดเลย
ใช่ ตอนนี้สามสิบเอ็ดเลยอ่ะ
กาสิบหกหกสิบหกปี
สิบหก
สิบหกปี
สิบหกยังครับปีที่สิบหก
ภูมิใจไหมเอาจริงๆ
ภูมิใจเลยพอทุกอย่างปีสร้างโดยเบียร์โนราเพ่เลยโดยตังโนราเพ่
เออแม่เท้านี่แม่เท้าอ่ะไปดูเพิ่งเสียไป
ใช่ ใช่
แม่เท้าก็เลี้ยงดูเอง
มัน
แล้วก็ผมผม
อย่าอะไร
ยกขึ้นแล้วอะ
ไม่ใช่เพราะว่า คืออะไรไหมครอบครัวมันมันมันไม่สมบูรณ์
สำคัญ อ่าอ่าอ่า
มันไม่สมบูรณ์ฉะนั้น เราวันเรารักอยู่แล้วกันเรื่องพวกโนราได้ปะนั้นเลย
อ่านี่ผมจะบอกนะครับทุกฐานไม่ว่าวัดไหนนะ หรือว่าคนที่แบบใจบุญสุนทานนะครับ อ่าเดี๋ยวสักวันเดือนสิงหาก็ได้วันเกิดสิงหาวันที่สามเรามารวมฟังลุงนิมิตกันพร้อมๆ
อ่านี่ลูกเอกนะคะตัดไหว้พร้อมมันเลย <laughs> มา
ตอนนี้เราได้โตมาแล้วนะครับ
โตอยู่ข้างหน้าค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะเทียนบังฟ้าไหมนะนี่กากายจะถึงวันข้าพรรษาเลยน้องๆ
ครับ เรานึกถึงตอนที่ว่าเวลาสมมติว่าส่งครูหมอได้แบบนี้เวลาเขาเว้ยเทียนเว้ยเลย
อ๋อตายเฮ้ยแต่ว่าเทียนซ่านี่กูบอกให้นะเหยียดแม่รางช่วงในเปลี่ยนปากค่ะแม่งก็ได้เปลี่ยนควันค่ะ ไอ้อมตาแต่เทียนไม่ปลื้นเลยค่ะติดพลาสติกไปกันก็เลยควยเล่าเล่าเล่า เหยียดแม่ปากมันครอบจริงเลยกูบอกให้
นี่ผมผมถามจริงๆผมผมเชื่อว่าไม่มีใครถามคำถามนี้
ว่าเอาไปนี่ว่า เคล็ดนี่กูเอา เออเคล็ดจังเอาเอามึงเอามาเออเอาตามมันตรงนี้เอา
ผม
เออตามมาเลยตามแม่เทป
ผม คือ
ไม่ได้ถือข้อให้ไปได้แล้วกูวันนี้
คือ ผมเชื่อว่าไม่มีใครถามคำถามนี้
อ้าวว่า
เราห้า character ตัวเองพบได้เปลือเออ
character ตัวเองเหรอ
เออที่ว่าเป็นคนตลกคือถ้าสมมติว่าคิดถึงผีดักดูดก็ต้องแบบ character ตลกโปกฮาแน่นอนไม่ผิดหวัง
ก็มันเป็นตัวของเราถึงเราย่างไม่พอเปลือเธอ
อ๋อคือเราเป็นแบบนี้มาแล้ว
เป็นแบบนี้มาแล้วเราเป็นคนที่รื่นเริงเฮฮาปาร์ตี้ไม่เครียดอยู่แล้วถึงฉะนั้นเนี่ยมันคือ
เรา
character ของเรา
อืม
เออเราไม่จำเป็นที่ต้องไปไปดัดแปลงนะมันมากมาย
ถึงคำว่าชื่อดักดูดใครเป็นคนตั้งไง
โอ้ชอชื่อดักดูนี่มันมีประวัติแต่ว่า
ในประวัติปันหรือ
มันยาวมากเลย
เอาแบบสั้นๆถึงใครตั้งอ่ะ
สั้นๆคือว่าชอบดูด เมเป็นซี่ยอระบำ
เป็นอาจารย์ใช่ไหม
เป็นอาจารย์
เล็กสมัยอยู่เมืองนคร
เมืองนครศรีธรรมราชอยู่อำเภอศรีชนมังงันอยู่บ้านบางดี
อ่าเขาก็ตั้งให้ชื่อดักดูด
ใช่ถึงเราครับโอเคก็ไม่ซีเรียสอะไร
แต่ผมว่าแต่ผมว่าคิดแมเมซี่แบบคิดถูกนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็น character ที่แบบมันไม่มีชื่อในบนโลกนี้ที่ชื่อดักดูด
แน่นอน
คือเนี้ยมีมีชื่อพี่ดูดคนเดียว
ใช่
จนถึงทุกวันนี้ระยะเวลาสิบหกปีที่ทำหน้าที่เป็นโนรา
อ่า เดินมันเส้นทางศิลปิน
คิดว่าอนาคตถ้าสมมติว่าถ้าไม่ในเรื่องของโชคชะตานะอนาคตถ้าแบบไปเจองานอื่นๆหรืออะไรอื่นๆ โนราอย่างรำไหมหรือจะหรือจะเอาโนราเป็นงานหลักอย่างเดียวแน่นอน
รำ รำนะ
อืม
ไม่ว่าจะเจออันไหนก็จะรำแต่ถ้าว่า อยากทำมาได้หลายรูปแบบมาก็อยากทำนะสมมติถ้าได้โอกาสดีๆ
อ่าอ่าอ่า
ก็ยอมอาจะ
เช่นไม่ว่าถ้าสมมติว่าทำพอในไส้เราเป็นงานบันเทิงก็ก็ทำได้
รำเพราะว่าผีเกิดมาจากนี่ไงเกิดมาคำว่าจากโนรา
ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นให้ผีทิ้งในสิ่งที่ผีรักมันก็ไม่ใช่เรื่องมัน
อืม
แล้วก็มีทุกวันนี้ได้ก็โดยคำว่าโนรา
อืมอืม
เอออย่างทำพี่ไม่รู้นะพี่จะเดินได้รักษาร้อยแต่ว่าสำหรับในตัวพี่นั้น
ผมก็ว่าไม่รู้เราจะหนังได้รักต่อใด
การรู้สึกว่าคนก็จะเล่กันมากเลิกเกินแต่ก็ไม่ซีเรียส
อ่า
กาพี่พี่ว่า อ่า นั่งตรงอื่นบ้างว่า <laughs> มันมันขว้างทางออกมา เรา
เออเอาหนังนั้นแหละหนังนั้นหนังนั้นเอาไม่ปลื้อเดี๋ยวผมเคลียร์เองแต่เดี๋ยว
อ่านั่นนะ
ครับ
ไม่ที่พี่ เนี่ยเรื่องการเดินเดินมันทางสิ้นเนี่ย
อืม
เคได้ไหมมึงว่ายับไปยิดก็ตาเรื่องการเดินเส้นมันทาง เส้นทางสิ้นเนี่ยไม่รู้ได้กี่ปี
อืม
แต่ว่ากับการชีวิตที่เดินมาเนี่ยสิบอย่างเก้าสิบหกปีปีว่า ยังต้องเดินได้ต้องต้องเดินได้ต่อ
ครับ
แล้วก็จะไม่หยุดเดิน
โอเค
แล้วก็ จะทำพลึกก็ได้จะ
ให้ต่อยอดไปมากกว่านี้
ไม่ สายจะ
โตมากกว่านี้
จะไม่ลบมาอยู่ในจุดขั้นแนะนำจะไม่กลัวคือลูกไม้อยู่ตอนนี้
อ่านี่ครับนี่คือ ศิลปินที่ผมต้องบอกเลยว่าเป็นคน เอ่อ
นึกก่อนมาเลยก่อนก่อนเลย
มีคติได้ประจำใจไหมที่อยากจะฝากแบบคนที่กำลังแล่อยู่นะตอนนี้
คติประจำใจของพี่นะก็มีที่ว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยคือเตือนตัวเองมาตลอดว่าลืมตนจะเสียใจถ้าลืมบุญคุณใครจะเสียคน
อ่า
กกูข้ออยู่ตรงนี้
สุขภาพดีไหมตอนนี้
สุขภาพดี
โอเค
อ่า
สุขภาพดีไม่ไม่คลายไม่เลย
ไม่คายไม่เจ็บไม่น้อย
ไม่สนใจทำประกันไว้ทักแรมเหรอ
อ๋อไม่ไม่ค่ะนี่ประกันข้าวไหมนี่อ่าบริษัทได้ข้าวคะ
โอเคนี่โอเคสุขภาพดีอย่างดีมีความสุข
เออสุข ชายสุขภาพงานเงินครอบครัว
อืม โอเคนี่ถือว่า
แล้วก็มีมิตรภาพที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่โอเคมีบรรยากาศที่น่า
อืม
ดูน่า ท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย
ผมมองว่าคนที่กำลังโลดแล่นอยู่ในวงการโนราในวงการบันเทิงนะครับเราเห็นภายนอกเขาเป็นคน
เอาอะไรไปต่อ
เราเห็นภายนอกบางทีเราเห็นเขาเป็นคนตลกโปกห้าตลอดนะครับแต่เราไม่ได้รู้ถึง mindset และความคิดเขาเลยว่าเอ้ยตอนนี้เขามี mindset ผันปลื้อความคิดผันปลื้อเบื้องลึกเบื้องล่างเขาผันปลื้อคว้าจะมาถึงจุดนี้ฟรีให้เลยไหม
ยัง เป็นเลย
<laughs>
ยี่ตายแล้วกู
ไป ตอนนี้เรา
ไปไปซื้อของกันเลยยังไม่เสร็จเลยเพราะว่า
ไปซื้อของกันเลย
ยังไม่เสร็จกันที่ค่ะน้องๆ
เออเอา
เออเป็นคนตาล็อกนะ
โอเคไปไปไป ไปไปไป
เป็นคนตาล็อก
ไม่เครียดไม่เครียด
เป็นคนตาล็อก
แต่ไม่ตลอด
แต่ก็ เออบางคนไปตลาดซื้อครีมมานึ่งตาลับกลับมาฟุ้นตาลับเลย
<laughs> เออพุ่นละมาก็ได้ หรือไม่ซื้อ
เร็วได้กินอะไรนี่อยากกิน มันลูกเล็กจัง ว่านไม้ไม่รู้เธอ ตัวชี้มันก่อนนี่ อืม
วัน
ซื้อไอ้อื่นวะ <laughs> ลองทักลูกกันนะ พี่ดาวชิมไม้นะ เอ๊ะพี่ชิมได้เขาสักพี่ หวานร้อย พี่
รายการใครมาตกลง นี่เขาอ่อนไหนไหน
นี่หวานร้อยจังเลยเหรอ อาย ปั่นกาโลกไม้นิ้ว
เอ้ยเม็ดพวงเขาแล้ว
ไม้คือจีดว่ากาโลกไม้นี่แหละตอนก้านมาเล่นกัน ร้อยจังเอ จิ้มแต่พี่ดาวหนูเห็นนู้ อีจิ้มกันแต่ไม่อ่านนุ่งเฮ จริงไงมากินนะกินแต่มึง
คือเขาเขา
มาชิมเลยมาใจแป้งนี่มาทั้งเอาเลยลองเลยไทยอิ่มงานหายใจก็เห็นนี่หายครึ่ง
มาดูนั่นชิมโลครึ่งเลย
หายกับกูซื้อครึ่งโลต่อเดียวเผื่อเห็นไหม
อืม
วันได้ พี่เศร้าชิมเลยก่อนแต่พี่เศร้าอืมนะไม่ต้องนะอีว่านร้อยปีเอ้ย แต่อันนั้นลูกเล็กนะคิดเปีย เราสามารถกินได้เลยไหมวะ
ไม่ได้ก่อนเดี๋ยวให้เขานี่ก่อน
มาเรากินได้เลยนะ ถึงก็
เดี๋ยวเขาอยากทำดีเลยตีดบาร์โค้ดก่อน
ไม่ได้กับกินได้ค่ะเนี่ยปลาโคตรเราไปให้เขาเลย
ไม่เลยแล้วไปไปไปกี่ตังกี่ตัง
อีนี่ก็รุ่นช่องชั่วโมงเลยไปไปไปได้ที่ ที่
ตึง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 
ตึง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 กรุงศรีอยุธยา
<laughs> เออมีความสุขมากวันนี้ได้แบบความรู้กับประดูดเยอะแยะมากมายนะครับคอยประดูดสุขภาพแข็งแรงนะ
จ้า
รวยวันรวยคืนปัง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 นะครับผม
สาธุขอบคุณครับเช่นกันนะคะ
ติดตามประดูดได้ที่ไหนหนาวทุกวันนี้
อ่าในตู้เย็นค่ะ
ในเฟซเฟซ
ในเฟซดักดูดดาราบันเทิงแล้วก็เพจดักดูดมาแล้วหรือว่าใน
อ่า
TikTok ก็เขียนว่าดักดูดเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นอ่ะ
อ่า ถึงนี้จะได้เจอได้เจอกันที่ไหนบ้าง
การได้เจอได้การเจอได้กันทุกอย่าง ในร่างอะไรแบบเนี้ยครับ ไม่ใช่ละ
ในโรงโนรา
โรคโนราอะไร
อ่าตามอีเวนต์ต่างๆนะครับผมและเดี๋ยวเจอกันเจอกัน
ชายชาย เจอกับใคร
เจอกับโนราดักดูด
เออได้ได้เจอ เดี๋ยวก็ได้เจอกันนานเลยก็ละติดตามด้วยว่าอ่าดักดูดเนี่ยจะไปรำที่ไหนก็ติดตามหน้าโฟงหน้าเฟซกันเลยนะพอจะอัปเดตตลอดเวลา
โอเคได้เลย
จ้าขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณมาก
จ้าน้องสิงหาจากช่องหมากัด
มากัดโอเค
หมากัดนะจ๊ะฝากติดตามด้วย
เดี๋ยวพี่ดูดครับพี่ดูดดูแลสุขภาพดีๆเดี๋ยวที่ก็รับเลยกันนะ
ฮะ อ่าอูบาทเลยครับอันนั้น
แล้วใส่
มึงรบบานอะไรมา
ท้ายเท็จลบเลย
เฮ้ย เลยอูบาทตา เอานี่แบบให้ไปกันนั่นไปเอาแตงโมให้เขาแกทุ่งรับให้เขา
ไม่ไม่ลบเลย เดี๋ยวอันตอนเดี๋ยวผีอยู่ที่บ้านเลยเดี๋ยวคนมากินกันลุยเม็ดอย่างเงี้ยไม่ต้องกินก็ได้งานเช้าแล้วตอนเช้า
ห้าอู อูบาท
เร็ว ฮัน
อย่ามาทีหลังไหนการอูบาทเนียนไป ที่เมื่อตายโอ้เนี่ยที่แตงโมเออแตงโมตรงมา กินนายโขนนี่กว่า กินนายไม่ใจปลื้อ ไม่ไม่กินนายจริงไม่ใจปลื้อเพราะว่าเราเราไม่จะกินบาโคตรไปนี้คนจะก็ตะเกนบาโคตรนุ เหนื่อยตายเลย กินนายนะพี่น้านะเออไม่คือเราไม่จะกินบาโคตรนี่พี่ เออไอ้เลย อี อี กระตุ้ยกระตุ้ยกระตุ้ยบันทึกพนักงานใครรู้อยู่นี่ พี่เจ๋แบบมึงงอมาจากบ้านกูหรือเปล่าไหนไอ้เหี้ยเรา
อ๋อโอ้โหเจ้า
ตายหุ้งเร็วนี่สวยจังเลย นี่นี่กูเหนื่อยตายนี่เกม พี่แต่ว่ากินได้นะ
เพื่อนเนอะเพื่อน
เพื่อไม่ลูกค้า
เอา
พี่กินได้
อยากกินในทุกบาร์โค้ดก่อน
เปรตเปรตได้เด็กปลาโคตรลงมาเรา
โอเคโอเค
กินได้ไม่แบบเรือ
ฮ่าจบจริง หวานนะ
เปรี้ยวอยู่แหม่ม มึงเลือกมึงแบ่งกันนะ
โอเคโอเค
น่าวะไอ้ว่าจัง อืม
ได้เนื้อเป็นรีมเลยอ่ะ อืม
อืม
ยิกเลย
เออกูไปไอ้เกมเออ อีบอสกูเลยอีเป็ดนู้น